ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันนี้ลุงเด่นมีเมนูนะครับ เป็นเมนู พอดีว่าอากาศมันหนาวเหลือเกินก็วันก่อนผมไปตลาดเชียงแสนมานะครับ ก็เลยซื้อหัวปลาบึกครับ หัวปลาบึกมานะครับ วันนี้ลุงเด่นก็จะทำเป็นเมนู ต้มยำหัวปลาบึกน้ำข้นหม้อไฟนะครับครับ อร่อยแน่นอนครับ เดี๋ยวใส่หม้อไฟร้อนๆนะครับ แล้วก็ เครื่องปรุงก็ตามที่เราหาได้ครับ แถวนี้หาหลังบ้านหมดนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมหัวใหญ่ เห็ดนางฟ้าไม่มีไปตลาดแล้วครับ ได้เห็ดอันนี้มา แล้วก็มะเขือเทศครับ แล้วก็ น้ำมะขามเปียก ต้มยำน้ำข้นผมแนะนำใช้ตัวนี้นะครับ อร่อยครับ นมสดคาร์เนชั่นนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมน้ำพริกเผาแม่ประนอมครับ น้ำข้นๆนะครับ ขาดไม่ได้คือน้ำมะขามเปียกนะครับ จะไม่ใช้น้ำมะนาวนะครับ เพราะว่า มันจะไม่นัว <laughs> มันจะไม่เข้มข้นครับ ตรงตัวนี้ออกเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวแบบมะขามนี้ครับ แล้วก็ พริกขี้หนูสวนครับ เลือดหัวปลาติดมือลุงเด่น นะครับ ใช้พริกขี้หนูสวนครับ ทุบทุบทุบพอแตกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็ไปตั้งน้ำตั้งหม้อนะครับ ตั้งร้อนๆเลยแล้วก็ เอาหัวปลาลงไปต้มก่อนนะครับ อร่อยแน่นอนครับ ใส่หัวปลาหม้อไฟครับ ทำง่ายๆ ลองทำดูนะครับ ครับ น้ำเดือดเต็มที่นะครับลุงเด่นก็ใส่หัวปลาบึกลงไปต้มนะครับ ต้มสักพักหนึ่งก็ช้อนฟองมันออกนะครับ ต้มสักพักหนึ่งเราก็ช้อนฟองมันออกนะครับ เดี๋ยวเรามันเดือดแป๊บหนึ่งครับ ถ้ามันเดือดก็ช้อนฟองมันออกหน่อย ครับ น้ำเดือดอะลุงเด่นก็ช้อนฟองออกนะครับ ครับ หัวปลาบึกนี่เวลาต้มมาเนื้อมันจะฟูๆนะครับ กินอร่อยครับ ต้มยำหม้อไฟยังไม่ใส่เครื่องอะไรนะครับ ต้มให้หัวปลาสุกก่อนครับ รอให้หัวปลาสุกแป๊บหนึ่ง ถ้าผมจะใส่ข่าตะไคร้ลงไปเลยนี่ ผมว่ากลิ่นข่าตะไคร้มันหายครับ ก็รอให้มันสุกแป๊บหนึ่งแล้วก็ใส่ เหมือนกับร้านอาหารเขาทำมันก็จะได้กลิ่นของเครื่องต้มยำนะครับ ใส่ไปตอนน้ำที่แรกเลยนี่ ผมว่ากลิ่นของเครื่องต้มยำมันหายครับ อ่ารอมันเดือดแป๊บนึงนะครับ ครับ เดือดได้ที่นะครับลุงเด่นก็เติมนี่ครับ ข่าตะไคร้หอมหัวใหญ่ รากผักชีนะครับ ใส่ไปเลย ครับ ก็ รอรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ รอมันสุกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ใส่มะเขือเทศครับ ครับ สุกได้ที่นะครับก็เติมน้ำมะขามเปียกนะครับเปรี้ยวๆหน่อย ใส่เข้าไป ใส่น้ำมะขามเปียกครับแล้วก็ใส่ น้ำพริกเผาแม่ประนอมนะครับ ใส่ให้เพิ่มสีสันให้ให้มันครับแล้วก็เติมนมคาร์เนชั่นนะครับเดี๋ยวผมไปตัก น้ำพริกเผาแป๊บนึงครับ ครับ เพิ่มสีสันโดยเติมน้ำพริกเผาแม่ประนอมลงไปนะครับ ต้มยำหัวปลาหม้อไฟครับ ครับ ไม่ต้องคนแรงนะครับ หัวปลาพวกนี้ต้มนานไม่เปื่อยครับมันแข็งๆนะครับ มันก็คือว่าเนื้อมันแน่นดี หัวปลาบึกครับ กินได้อร่อยแน่นอน ครับ น้ำน้ำเริ่มมาแล้วครับ ครับ หนึ่งก็จะตามนี่นะครับ นางลมใช่ครับ เห็ดอันนี้น่าจะเป็นเห็ดนางรมหลวงนะครับใบมะกรูด มะเขือเทศครับใส่มาพร้อมกัน ใส่ไม่นานนะครับพวกนี้เดี๋ยวเราจะใส่หม้อไฟต่อ ครับจืด ปลาพวกนี้คนได้ครับไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับ ปลาดุกปลาช่อนครับเพราะว่ามันจะเละแต่อันนี้ไม่เละครับ ลุงเด่นทำแต่ละทีมทำไมหม้อใหญ่จังเลย เดี๋ยวไปกินกันหน้าบ้านครับอ่า ครับ อย่าลืมนะครับต้มพวกนี้ต้องเกลือเป็นหลักนะครับใส่เกลือครับ นี่ครับหัวปลาร้อนๆครับ อืมใส่หม้อไฟร้อนๆนะครับ เดี๋ยวละ เดี๋ยวผมปรุงรสแป๊บหนึ่งครับ ครับ สูตรแล้วครับลุงเด่นก็เติมผงปรุงรสที่หน่อย ครับ แล้วก็หัวใจหลักของมันคือต้มยำนะครับคือ นมสดคาร์เนชั่นนะครับมันจะเข้มข้น เดี๋ยวเอาราดในหม้อไฟต่อนะครับ ยังไงก็อร่อยครับ มันออกเปรี้ยวๆน้ำมะขามเปียกแล้วก็ ผมยังไม่ได้ใส่ผักนะครับถ้าใส่ผักหน้าตาชูขึ้นมาเลยครับ ครับต้มยำหัวปลาบึกหม้อไฟครับ วันนี้น่าจะเป็นกับแก้มมากกว่ากับข้าวนะครับแต่ว่าก็หม้อใหญ่อะ กินแทนกับแกนทินข้าวไปเลยครับ ครับ อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ ครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับต้มยำหัวปลาบึก สูตรโรงเรียนนะครับ ครับชิมดูหน่อยครับ อืม สุดยอดเลย ตักใส่หม้อไฟร้อนๆได้เลยครับ อื้อหือ หม้อไฟของผมนี่ใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าร้านอาหารนะครับ เพราะซื้อมาพิเศษ ครับ ครับ หืม นี่ครับ เป็นอันเสร็จพิธีเดียวใส่ผักนะครับ หม้อใหญ่ครับ ก็ เติมน้ำซุปไปหน่อย เข้มข้นแน่นอน สูตรลุงเด่นไม่เข้มข้นไม่ไม่ชิมครับนะครับ เติมก็ มาใส่คาร์เนชั่นอีกนิดนึง ใครชิมไป แล้วก็นี่ครับ ไฮไลท์ของงานคือ พริกขี้หนูสวน ทุบพอแตกนะครับ พริกขี้หนูสวนทุบพอแตกครับนี่ครับ ที่จริงเขาใส่ผักชีไปเลย แต่ว่าผมไปตลาดละเมื่อกี้ลืมซื้อ ผักชีต้นหอมได้ครับ แทนได้นี่ครับ เป็น ต้มยำหัวปลาเก๋าหม้อไฟครับ กินใส่เห็ดเอ่อนี่ครับ เห็ดอะไรนะ เห็ดนางรมหลวงนะครับ ตัวเห็ดโคนญี่ปุ่นพวกนี้ครับ จี๊ดจ๊าดอร่อย กรอบดีครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เริ่มร้อนนะครับ เดี๋ยวลุงเด่นชิมแป๊บนึง ครับ ร้อนนะครับ ก็ชิมเลย ชิมน้ำซุปมันก่อน อืม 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 อร่อยจริงๆ อร่อยครับ แล้วก็ ปลาแดดเดียวครับ มือไปจับถ่านมาดำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไปล้างมือก่อน ครับ นี่ใช้ถ่านนะครับ ใช้ถ่านนั้นก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าสมมติมีแอลกอฮอล์แห้งก็ใช้แอลกอฮอล์แห้งไปเลย แต่ต้องเด่น วันนี้แอลกอฮอล์แห้งหมดครับ ก็ ใช้ถ่านครับ ครับ เดี๋ยวพาไปชิมเลยครับ